สวัสดีไม่ได้เจอกันนานนะฮะ กับโรนลโด ไอคอนวันนี้ก็มาแบบคลิปสั้นๆเนาะแต่ก่อนจะไปตีโรนลโดกันก็เดี๋ยวมาตีล่อกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ถ้าจะขึ้นบวก5ตัวแบบโหดๆแพงๆเงี้ย ผมมักจะตีล่อนะครับเพราะส่วนนี้มันมักจะใช้ได้ดีนะครับไปก่อนเลยโคมัน <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับวัตถุดิบอัปเกรดบวก 20% นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเพิ่ม rate ตีบวกด้วยไหมนะ จัดไปอย่าติดนะมึง ไปครับตัวที่3ครับแต่ว่าเป็นตัวเดิม เอาเลยเว้ยเฮ้ย ผมมีความเชื่อนะครับว่ายิ่งเราตีแตกเยอะขนาดไหนนะครับตัวต่อไปมันมักจะมีโอกาสติดมากขึ้นนะครับผมเป็นเลสิตครับไปตัวสุดท้ายอย่าติดนะมึง ขอร้อง อ้าวชิบหายละไอ้เฮีย แล้วพี่โดกูล่ะ ขอใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้เอา8ขึ้น9เลยนะตีล่อนะครับ หวังว่าจะไม่ติดนะ8ขึ้น9ขอรอสัก3ตัว ไปเลยบัวเต็งตัวแรก อย่าทะลึ่งติดนะ เอ้า เฮ้ย อะไรกันวันนี้ มาเอาใหม่นะครับเมื่อกี้เราตีล่อติดไป2ตัวเฉยเลยกูงงมากเลยคือมันเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่103ก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะคาราสโก้ครับ103นี่ก็เตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่ามันติดอีกทีก็ให้มันรู้ไปนะฮะ ไปคาราสโก้แตกแตก คือตอนนี้โดอ้วนกูน่าจะหลับแล้วนะ <laughs> รอนานเหลือเกินแต่คือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตีล่อนี่คือแบบว่าไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับก็ต้องมานั่งตีอย่างนี้แหละครับแต่ว่ามันดันติดแต่เดียววันนี้ แปลกๆนะครับ เอาละบวก9ครับรอบนี้ ไม่น่าจะติดแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดว่ามันติดอีกดิคือโดอ้วนผมไม่ตีแล้วนะ เอาเว้ย เอาละรอบนี้ถ้าติดเนี่ยให้มันรู้ไปนะคือถ้ามันติดมันก็ดีเพราะผมยังไม่เคยตีบวก10ติดเลยนะบวก10เจโรมบัวเต็งเอ้ยไม่ใช่เควินพินบัวเต็ง อัปเกรดไปจังหวะนี้ อย่าบอกนะว่า เอ้ย <laughs> นึกว่าจะได้บวก10แล้วกู <laughs> กองหน้าที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้สำหรับผมนะซึ่งครั้งนี้จะเป็นการขึ้น R9 icon บวก5ครั้งที่น่าจะ5ของผม ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ติดเนี่ยโอ้โหน่าจะอีกนานเลยครับกว่าจะขึ้นบวก4ได้ยังไงก็ขอให้มันจบที่วันนี้แล้วกันนะโดวนะ ขอร้องนี่เหล่าวัตถุดิบทั้งหลาย ที่จะอัปเกรด R9 ให้เป็นบวก5จัดไป ไอคอน R9 เฮ้ย